I've been around, but I can't get you out of my head.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ แอดมีซีรีส์เกี่ยวกับอาหารมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันค่ะ นั่นก็คือเรื่องสูตรลับรักรสหวาน หรือในชื่อภาษาอังกฤษนะคะ sweet trap นำแสดงโดยเซี่ยปินปินและจางเหมี่ยวอี ซึ่งคนนี้นะเขาก็เป็นนางเอกจากเรื่องรักนำทางไปหาเธอ พูดถึงเรื่องนี้นะคะ เราต้องไปตักข้าวมารอไว้เลยนะคะ เพราะว่าเขาทำกับข้าวกันน่ากินมาก เรื่องราวนี้นะคะ พูดถึงเชฟที่สุดยอดของยุทธภพ ซึ่งมีอยู่ 7 คน 7 สกุลทำให้ใครๆก็ตามที่ไม่ใช่คนในสกุลเหล่านี้ถึงเป็นเชฟก็ไม่ดัง คนรุ่นใหม่นะคะ ก็เลยใช้วิธีการท้าชิง ใครชนะก็จะได้เพิ่มดาวให้ตัวเองนะคะ เรียกว่าชิงมีดเลื่อนตำแหน่ง คือถ้าเกิดว่าใครอยากได้ดาวเพิ่มเป็นมิชลินนะ ก็ไต่เต้าขึ้นมาจากการไปท้าชิงเนาะ จาก 2 ดาวไป 3 ดาวเป็น 4 ดาวอย่างนี้นะคะ ไปจนถึง 5 ดาว พระเอกกับนางเอกเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันเมื่อสมัยวัยเด็กนะคะ จากบ้านเด็กกำพร้า แต่นางเอกไม่ได้เป็นเด็กกำพร้านะ คือว่าพ่อของนางเนี่ยทำงานเป็นรปภ.อยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้านี่แหละ แล้วเขาก็ให้พนักงานเนี่ยสามารถเอาลูกมาเลี้ยงที่นี่ได้ พระเอกกับนางเอกเขาก็เลยได้เป็นเพื่อนกัน พอโตมาก็ได้แยกจากกันเนาะไปตามท้าจนพระเอกนะคะได้เป็นเชฟระดับ 4 ดาว แล้วก็ไปตามท้าชิงเชฟด้วยกันเนี่ยในระดับเดียวกันนะ4ดาว ไปท้าชิงมาหมดแล้วจนไม่มีใครจะท้าชิงด้วยแล้วเขาไปเอามีดเขามาหมดแล้ว ต่อไปเขาก็จะไปท้าชิงเชฟระดับ 5 ดาวนะคะ เขาก็จะไล่ไปทั้ง 7 สกุลนี่แหละ แต่ว่าเขาก็ยังตามหานางเอกอยู่ตลอดเวลานะ สกุลแรกที่เขาไปท้าชิงนะคะ ก็คือเชฟเซียเป็นอาจารย์ของนางเอก และเขาก็มีอดีตที่จำฝังใจกับเชฟคนนี้มาตั้งแต่สมัยเด็กเนาะ และก็ไม่สามารถยกโทษให้ได้ด้วย เขาก็เลยมาแก้แค้นด้วยการชิงมีดไป แต่เขาก็ยังไม่รู้นะว่าลูกศิษย์ของเชฟเซียเนี่ยก็คือนางเอกนะคะ นางเอกชื่อหลี่ไน่นะ และตอนนี้ต่อมรับรสของเชฟเซียก็เสื่อมลงจนทำให้พระเอกเนี่ยใช้จุดอ่อนอันนี้นะ เอาชนะเชฟเซียไปได้ และเขาก็ยังได้เจอหลี่ไน่อีกด้วย เจอกันตอนแรกเนี่ยเขาก็ไม่รู้นะว่าเป็นหลี่ไน่ที่เขาตามหาอยู่ เพราะว่าจากกันตั้งแต่เด็กๆ ตอนโตก็เลยจำกันไม่ได้ และกลายเป็นว่าการเจอกันในครั้งแรกนะก็เขาก็ไม่ถูกกันแล้ว แถมเขายังมาทำให้อาจารย์ของนางต้องปิดร้านบะหมี่ไปอีก ก็เลยแบบโกรธเลยว่าตาคนนี้นี่ทำไมถึงต้องมาทำกันขนาดนี้ด้วย เพราะว่าถ้าใครแพ้การแข่งขันจะต้องปิดร้านไปเลยนะคะ แล้วก็ให้มีดแก่คนที่ชนะไป นางก็เลยโกรธมากบอกว่าจะแก้แค้นแทนอาจารย์เอง แล้วก็จะชิงมีดกลับมาให้ได้ แต่ว่าถึงนางจะเป็นศิษย์เอกของเชฟเซียนะ แต่นางก็ยังไม่เก่งนะ ไม่เก่งเลยแหละ ก็คือต้องฝึกกันอีกยาวนาน และหลี่ไนก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเอาชนะเจียงเจี้ยให้ได้ รวมถึงแก้แค้นเขาด้วย นางก็คิดทบทวนสละตะแล้วว่าไปสมัครที่ร้านของพระเอกเลยดีกว่า จะได้แบบว่ารู้เขารู้เราเนาะ แล้วก็ไปฝึกวิชากับพระเอกด้วยเพราะว่าพระเอกเก่งมาก นางก็สมัครทุกตำแหน่งเลยนะ แต่ว่าไม่ได้เลยสักตำแหน่งไม่ผ่านการทดสอบเลยแม้แต่อันเดียว แต่นางไปได้ตำแหน่งคนคุมสต็อกที่ตัวเองไม่ได้สมัครไว้นะ คือพระเอกเนี่ยมองจากวิดีโอมานะ และเห็นพรสวรรค์ของนางไงว่านางจมูกนางเนี่ยไวมาก สามารถแยกแยะเครื่องปรุงเครื่องเทศอะไรได้เป็นอย่างดีเลย เขาก็เลยรับเข้ามาในตำแหน่งนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือก็อยากให้นางเอกมาทำที่ร้านด้วยแหละ
แล้วก็ถึงเวลาที่คู่แข่งของร้านพระเอกเนี่ยจะมาท้าชิงมีดเขาแล้ว นางเอกก็เป็นคนช่วยคิดเมนูเนาะว่าควรจะมีเครื่องปรุงอะไรใส่ในเครื่องปรุงไหนนะคะ หรือว่าเอาเครื่องปรุงไหนมารวมกันเนาะก็สรุปว่าการแข่งขันพระเอกเป็นฝ่ายชนะเนาะไม่ต้องเสียมีดไป
หลังจากที่อยู่ในร้านพระเอกนะคะ ก็ได้รู้จักตัวตนของกันและกัน
พระเอกนะคะเป็นคนใจดีละมุนมาก ผิดกับตอนที่ไปท้าชิงมีดเลยนะ
และในที่สุดก็กลายเป็นเรื่องราวดีๆ เรื่องราวความรัก และเรื่องราวอาหารที่น่ากินมาก เรื่องนี้ยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ มีทั้งหมด 24 ตอน แล้วรับชมได้ทาง WeTV และ True ID ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ